สวัสดีครับ อิสระ channel มาสะดุดต้นบักฮุงครับพี่น้อง ต้นต่ำๆหนึ่งมีหน่วยไหม โอ้ ของแท้ใช่ไหม ต้นซ้ำหัวเขานี่มีหน่วยไหม
ปลูกแม่นแต่กี่ฮอดสูง
ยี่ห้อหยังนี่ปะไหม ยี่ห้อหยังต้นมุงบักฮุงนี่ ฮะ
ก็พันเตี้ยนั่นแหละ
พันเตี้ยดิ
หนึ่ง
โอ้ยของแท้ว่ะ
ก็กว่า ถ้าอยากฟันสิเบิด
มันก็ขายฮอนแลนด์
ต้นซ้ำหัวเขานี่ ออกหน่วยไหมพี่น้อง
ฮอลแลนด์
ฮอนแลนด์
ฮอลแลนด์กันเนี่ยดีบอกมากันจะตัน
ได้ไหมใช่บัดนี้ เสื้อตลาดเตี่ย
ซื้อ
โอ้ยบอก
มึงลาดเป็นนู่น
ต้นแค่แต่ว่าหน่วยบ่แค่นี้
2 ปียังเห็น
จักปีแล้วนี่
ปีกว่า
ปีกว่า
นั่นซุ่มนั่นเป็นกินอยู่
กินมาแล้วตั้งนี่โปกไว้ ตั้งแมงวันเนี่ย
เอาไปย่าง
ต้นซ้ำหัวเขาเบิ่งก็เบิ่งเห็นถังน้ำรถพี่น้อง เบิ่งถังน้ำรถต้นต่ำๆนี่
ไปย่าง
นี่ถังน้ำ
อะไร
มะละกอแคะ นี่บักพริก
ไปส้มพุ่งร้องเพลงร้อง
โอ้
ต่อไปมันสิบอก
คุณ ส้มนี่ เต็มอยู่
ลาพักกันย่างส้มพุ่งไป
ปลูกแม่นแต่กี่ห้า
ฟ้ามืดอีกแล้วครับ สงสัยฝนสีมาอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้ว
คือหมูมาปล่อยเรื่อง
หมูหยังหมูป่า
หมูปลาหมูกิ่ง ดากกระลาบกินเป็ด
ปล่อยใช่ล่ะ
เรื่องน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้ยเขาก็ยิ่งเอาตัวเนาะ
ไปได้ยิ่ง นั่งเฝ้าอยู่นอนเฝ้าอยู่ ไอ้เขามา คนจริงลูกเราตัว นี่เจอ ปากกระตัวร่องเมืองเจ้า มีท่านบ่
เอาคือหันหลังกินเขา
เบิ่ง
เคยไหมเตี่ย
เบียร์แมงวัน
เบิ่งนั่นน่ะเพราะว่า
ก็เบียร์แมงวันแล้วเลยหันหลังแบบว่ากินแบบว่าต้องให้เห็นแมงวัน
ไม่อยาก หันหลังกินเขา ไปเข้าไปเบิง เขาจอบปลาบัดนี้ กินเขาอิ่มแล้วครับ ตอนนี้4 โมงแรงแล้วครับ <coughs> 4 โมงเย็นแล้ว โอ้คือจอบคักจอบแน่แท้
น้ำนี่ยังขมุยขึ้น
กูไปดัง ดูผักบุ้งครับเอ้ย ผักบุ้งไฟแดง กับข้าวเจ้า ฮ้อนๆ ยอดผักบุ้งไฟแดง แซ่บเด้ แอม พอมึงว่าปลาคออยู่หนองหน่อยนี่ ไปหว่านหมักไว้จะเข้าแล้วก็งม
ว่าแต่ว่ามันจะมุยกันเด้อ น้ำมุดลงเลย
สิบ่อนง่ายบ่เนี่ย
ขอดอกเดียวละ
ดอกเดียวอยู่มันบ่บ่อน โอ้ไผ่นี่ว่าแต่มันสิบ่ใหญ่ มัน คือเพียลงนี่ครับ นี่ คือเพียลงแต่ว่า ใหญ่เฉย ไผ่ลำใหญ่ เอาคลิปนี้สำนี้ครับผม อิสระ channel ป้ามาเบิ่งทองให้ทองหน้า อะไร วิ่งทำไมกัน ฮะ
ไปถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปไม่ยัง
กองเฟียง
ถ่ายไปแล้วกองเฟียงอ่ะ
ก็ถ่ายอีกดิ
ทำไม ถึงห้องให้
จะถ่ายอีก
แสบตาจริง ฮะ
บอเออ
ไปแล้วนะเขาไป
เครื่องจิ้มตา
เครื่องจิ้มตานั่นแล้วมันจะไปเล่นกองเฟียง ไปพี่เวียวิ่ง วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลย
ไข่เจียว เจียวหมูสับ
เอาคลิปนี้สำนี้ครับผม สวัสดีครับ